น้องๆสายภาษาจีนไม่รู้ว่าจะเรียนสาขาอะไรดีฟังทางนี้นะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าแต่ละสาขาต่างกันอย่างไงเรียนอะไรบ้าง แล้ว skill ที่เราได้ไปคืออะไรนะคะ สาขาแรกที่คุยกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็น汉语国际教育ค่ะ สาขาการสอนภาษาจีนให้กับคนต่างชาตินะคะ อันนี้ก็คือเป็นครุศาสตร์เลยคือจะเป็นเน้นด้านการสอนภาษาจีนให้กับคนต่างชาตินะคะ เราจะได้ทักษะภาษาจีนและทักษะการสอนค่ะ และมีทุนการศึกษาให้มากที่สุดด้วยนะคะ ก็คือทุนขงจื้อค่ะ อันนี้พี่อี้สามารถให้คำปรึกษาได้สามารถกดลิงก์ในโปรไฟล์ได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ อยากจะบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่เราเรียนจบแล้วหนึ่งก็คือไม่มีการใช้ทุนสองนะคะก็คือไม่ต้องเป็นครูก็ได้ค่ะ สาขาที่3นะคะก็คือฮั่นหยู่เหยียนเหวินเฉียนะคะ สาขาภาษาจีนและวรรณกรรมค่ะ อันนี้ก็จะมีทุนบ้างเยอะเป็นอันดับ2นะคะ อันนี้จะเรียนด้านภาษาจีนและวรรณกรรมเลยนะคะ แล้วก็จะได้เรียนด้านประวัติศาสตร์จีนด้วยค่ะ วิชาที่เราจะเจอนะคะ จะเป็นวิชาด้านประวัติศาสตร์จีน การเขียนวรรณกรรมจีน การเขียนภาษาจีนเป็นหลักนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่อินกับภาษาจีนมากๆ ต้องการเรียนภาษาจีนแบบเชิงลึกเลยค่ะ สาขาที่3นะคะคือสาขาการแปลนะคะ หรือว่าฟันอี้ค่ะ สาขาการแปลนี้นะคะเหมาะสำหรับนักเรียนที่อยากจะเป็นล่ามค่ะ แล้วเราจะได้ทักษะด้านการแปล ทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ และทักษะด้านการแปลข้ามวัฒนธรรมด้วยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ อยากจะบอกก่อนว่าการแปลในประเทศจีนนะคะ จะเป็นการแปลระหว่างภาษาจีนและภาษาอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องเจอภาษาอังกฤษด้วย ไม่เหมือนกับการแปลในประเทศไทยที่เราจะได้เป็นการแปลระหว่างไทยและจีนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะพูดถึงสาขาที่4นะคะจะเป็นชางอูฮั่นหยู่ค่ะชางอูฮั่นหยู่นะคะจะเป็นภาษาจีนธุรกิจค่ะ ซึ่งเราเนี่ย2ปีแรกจะได้เป็นสาขาภาษาจีน แล้วก็2ปีหลังนะคะจะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับด้านภาษาจีนธุรกิจนะคะ จะได้เรียนด้านวัฒนธรรมจีน การทำธุรกิจในประเทศจีน แล้วก็ภาษาจีนในด้านการทำธุรกิจโดยเฉพาะค่ะ4สาขานี้นะคะมีความเหมือนกันคือว่าเราจะได้ทักษะภาษาจีนที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีความแตกต่าง ไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเราต้องการทำงานอะไรค่ะ ถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องเรียนต่อจีนสามารถกดลิงก์ในโปรไฟล์พี่ได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย